อืม
ไปวางด้านหน้าก็ได้นะพา
เออได้ได้ได้
ถ้าวางด้านหน้าช่วยพี่ได้อีกนิดหน่อย
คือ
พี่วางตัวทำตังค์เรื่อยๆเลยแล้วกัน เพราะต้นเกมมันยังไหวคิวอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไส้มันไส้ ไส้ โอ้ย อีกตัวที่มันรอดละ
รถเยอะจังวะ ตัวพี่ตัวเดียวมันจะเอาอยู่ปะเนี่ย อยู่แล้วอยู่แล้ว เลเซอร์เร็วเลเซอร์เลเซอร์
เลเซอร์ลามอน
เลเซอร์ลำมอน <laughs> พี่กำลังนึกอยู่พอดีเลย
เลเซอร์ลามอน
อัพตัวอัพตัวอัพตัว
ก็อัพอยู่ไงโอ้โหฉันเป็นปืนกระบอกสั้นไงฮะ
ตัวพี่ปืนเบลเริ่ม
โอ้ คือฉันตัวผิดใช่ไหม ตัวเป็นของแกน่ะ <laughs> ฉันเห็นฉันเห็นฉันรู้ แก โอ้
อัพหาตังค์อัพ
เดี๋ยวฉันปืนสั้นเอง
หาไม่มีตัวปั๊มตังค์หาใช้ชีวิตลำบากหน่อยแหละ ยังคิวอยู่ไหม ไม่คิวละไม่คิวแล้วล่ะ จิ้ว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 
เออจิ้วจิ้วจิ้วได้ไหม ของแรงของแข็ง
ไหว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  เร็ว พี่วางตัวด้านหน้าเร็ว
เปิดเป่าปัน
พี่วางตัวด้านหน้าเร็ว ทำไมกูไม่วางจากหน้าป้อมมันวะเนี่ยกูไม่งงจริงเลยวะ
แม่สนเคย ของไง เสีย
เลเซอร์ละมอน ตรงนี้แหละมีประโยชน์ เริ่มไหวแล้วเริ่มไหวเริ่มไหวแล้ว ยังไม่ได้อัพบันโซ่บันนี่เลย
ตัวนี้ทำได้ยังไงเนี่ย ตัวนี้คือตัวร่างโซท่วม ท่วม
เออข่าวอัพตัวโสดท่วมดิมันคือตัวที่โหดที่สุดในทีมหายิงมาวีนั่นแหละ
ส้วม จริง
ก็จริงสิ ไอ้ยีก็มัวถ่ายรูปไปบ้านก็แตกแล้ว
ถ่ายรูปไว้ทำหน้าปกไงดองไว้เยอะเลย เขาบอก ผมจะเปิดเจ้าปานผมอยากจะเปิดซองเยง
ไหวแล้วเริ่มไหวแล้วเริ่มไหวแล้ว แค่ตัวด้านหน้ามันเยอะหน่อยแค่นั้นเอง
อุ้ยอุ้ยตายแล้ววางผิดตัวไอตัวไร้ค่าไอตัวไร้ประโยชน์ เกิดมาทำไมวะ ขอโทษขอโทษที ฉันวางตัวผิด ก็เลยด่ามันนั่นเอง ตุ้ม
โอ้
อมดาชา เอาไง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 ฉันอยากได้
วางผิดที่
ผมคือที่หนึ่งตลอดกาลไม่จริง ไม่ได้เป็นแค่ตัวประกอบ แต่เป็นถึงรองพระเอก เพราะมีแค่สองคนไงล่ะ ผมคือ รองพระเอกอะ ถึงเป็นแค่รองพระเอกแต่ก็ยัง ไงวะ ยัง ตัวไซโคก เส้น
เริ่มจะยับแล้วล่ะ
เริ่มยับแล้วเหรอ นี่เหรอป้อมพวกเราอะ วางตัวชักโครกแล้วกัน
ยังไหวยังไหว
เรามาช่วยชักโครกกันเถอะ เรียกง่ายคือโถส้วม
ชักโครกแมน
วีเวอร์ชักโครกแม
มาแล้วมาแล้วโอ้ย
น
เฮ้ยพี่ยังไม่ได้วางไททันเลยนี่หว่า
ไททันคาเมล่าแมน
เดี๋ยวมันโดนไททันกูเตะ โดนไททันกูเตะกันยับพูดกันนั่นแหละ
ตุ๊เตะ
ตูมลงดิวะนี่ไงตัวพระ
พระรอง
ลาดบอสมาแล้วลาดบอสยิงติ้ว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 
พี่ผมจำผมไม่ค่อยจะได้พี่ผมจำเรื่องไม่ได้แบบพี่เราขี้ลืม ใช่ไหมพี่ผมขี้ลืมมากมากเลยค่ะ ปืนกระบอกสั้นเว้ย
ชิวยังวะ
ผมฟอ ผมมีประโยชน์อะไรวะ
อย่างน้อยยังช่วยพี่ได้มั่งวะ ดีก็ไม่ช่วย ทีวีแมนที่ใกล้จะตายแล้วนะเว้ย เฮ้ยชิวแล้วชิวแล้วชิวแล้วไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
ในชีวิ
ชิวแล้วชิวแล้ว
ต ฉันเก็บดองเพียบ
ชิวแล้วชิวแล้ว
ฉันอยากถามจริง เฮ้ย พ่อทำอะไรอยู่ผมอยากจะตาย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  ว่าไปแล้วเราผิดไหม
มันช่วยตีด้านหลังมันไม่ช่วยตีด้านหน้า
ฉันวางตัวได้แล้วว่ะ
นี่อะไรต่อมาเต็มแล้ว ก็วางตัวอื่น
เจ ว้ายโอ้ย
ตีเป็น AOE
เข้ามาเลยเขาที่ข้าต้องใช้ไป ทุ่งโบ
ใกล้จบละใกล้จบละ โทรศัพท์พี่นี่แหละใกล้จบละ แม่งค้างที่ไปง
รู้สึกไร้ค่าตัวเต็ม
นี่ขนาดปรับ ภาพต่ำแล้วเนี่ย เอฟเฟกต์ไม่ได้เวอร์แต่พวกตัว นี่นี่แหละแม่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อช่วยด้วย
ผมอยากจะบอกเขาจริงๆนะคะคันดู คนที่ดูจบแล้ว ขอบอกว่าคนเป็นคนที่อดทนมากครับ มีคลิปอื่นก็ให้ดู ดูคลิปช่องเรา
บอสมา
ก็ อดทนเลย ตั้งชื่อว่าสู้ชีวิตมาก EP 1ฉันเนี่ยมีคลิปดองเยอะเลยเนาะ ตัวที่จะทำให้เราจะทำได้ ไม่มีใคร และไม่มีที่แห่งใด คุณบู ตายหาแล้วตายตายตาย
แตก
ตาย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 
นิดเดียวเอง
ฉันขอโทษนะ
หาพี่เกียจเลยเหรอ
ขอโทษนะ
ไม่เล่นก่อนไหม
โอเค โอ
อุ้ยถือ้ว่า